สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับบนทุกหลักนะครับผมก็ ของงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาหกสี่นะครับผมนะสูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้นะครับสถิติเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับผมจนถึงวันที่ สิบหกกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับรวมทั้งหมดห้าสิบเจ็ดงวดด้วยกันนะครับผมนะมาดูงวดที่ห้าสิบแปดนะครับผมสำหรับงวดที่ห้าสิบเจ็ดวันที่สิบหกนะครับก็หลุดนะครับนะสูตรทั้งหมดนะครับหลุดรวมทั้งหมดห้าครั้งนะครับ นะครับ สูตรทั้งหมดหลุดรวมกันห้าครั้งจากทั้งหมดห้าสิบเจ็ดงวดนะครับหลุดวันที่ สิบหกมิถุนาหกสองวันที่หนึ่งธันวาหกสองวันที่สิบหกเมษาหกสี่วันที่หนึ่งมิถุนาหกสี่และก็วันที่สิบหกกันยา นะครับวันที่สิบ สิบหกกันยาหกสี่นะครับ อันนี้คือหลุดครั้งที่ สาม หลุดครั้งที่สี่นะครับนะ หลุดครั้งที่สี่นะครับปึ๊บมายาวๆนะครับผมนี่ มางวดนี้ก็เป็นหลุดครั้งที่ห้านะครับอุ้ยขอโทษครับผม หลุดครั้งที่ห้านะครับ วันที่สิบหกกันยานะครับหลุดครั้งที่ห้านะครับของสูตรนี้สำหรับ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลานะครับผมมาดูนะครับตามต่อนะครับว่าว่าจะดับอยู่หรือเปล่านะครับก็คือเลขดับ ก็เป็นเลขเก้าดับบนทุกหลักนะครับนะคิดว่าไม่น่าจะมานะครับคิดว่าไม่น่าจะมาและก็ไม่น่าจะหลุดซ้อนกันซ้อนกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมมีเพียงเท่านี้ก็ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ